โปรเจกต์เก้า Exhibition Project สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริรวีเหรียญทอง เป็นตัวแทนของทีมที่ สิบเอ็ด จะมานำเสนอโปรเจกต์เก้า Exhibition โดยเริ่มที่คนแรกนะคะ นายชาคริต แซ่ลิ้ม ฝึกงานที่ศูนย์ราชการจังหวัดนครปฐม สำนักงานสวัสดิการและการคุ้มครองแรงงาน สอง นางสาวโยธิกา เฟื่องฟู ฝึกงานที่เทศบาลนครนครปฐม ฝ่ายสำนักงานทะเบียน สาม นางสาวสิริรวีเหรียญทอง ฝึกงานที่องค์การบริหารส่วนตำบลวังเย็น สำนักปลัด สี่ นางสาวสุดารัตน์ นิลปานกัน ฝึกงานที่เทศบาลนครนครปฐม ฝ่ายสำนักงานทะเบียนท้องถิ่นเทศบาล ดิฉันจะขอยกตัวอย่างการฝึกงานที่องค์การบริหารส่วนตำบลวังเย็นที่ดิฉันเป็นคนไปฝึกงานค่ะ สภาพแวดล้อมภายนอกนะคะ ห่างจากศาลากลางจังหวัดโดยประมาณ หก กิโลเมตรค่ะ ภายในมีการทำงานอย่างเป็นระเบียบค่ะ วัฒนธรรมองค์กรนะคะ มีการเคารพกันในระหว่างรุ่นน้องและรุ่นพี่ มีการแต่งกายประจำวันที่เหมือนกันค่ะ ภาระงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ เป็นการลงบันทึกข้อมูลขยะเปียกในระบบค่ะ แล้วก็รับส่งเอกสาร ปัญหาและอุปสรรคในการทำงานนะคะ เป็นการลงข้อมูลขยะเปียกผิดพลาด เนื่องจากยังไม่เข้าใจเทคโนโลยีของระบบมากพอค่ะ แนวทางการแก้ไขนะคะ สอบถามพี่เลี้ยงที่ดูแลในส่วนนั้น แล้วก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมในการใช้ระบบมากขึ้น เพื่อป้องกันการผิดพลาดในครั้งถัดไปค่ะ ประเด็นใฝ่รู้นะคะ การเกษียณหนังสือคืออะไร การเกษียณหนังสือคือการแจ้งข้อความเอาไว้เพื่อนำเสนอแก่ผู้บังคับบัญชา เพื่อพิจารณาหรือแจ้งให้ทราบว่าจะต้องทำอย่างไรบ้าง โดยมีการเขียนสรุปไว้แล้วอย่างครบถ้วนค่ะ Workflow Project แผนผังการส่งหนังสืออบต.วังเย็นแบบเก่า เจ้าหน้าที่ภายในหน่วยงานจะทำเอกสาร เจ้าหน้าที่แผนกธุรการตรวจสอบเอกสาร และเสนอผู้ลงนาม ผู้ลงนามเมื่อลงนามเสร็จแล้ว ส่งกลับมาที่เจ้าหน้าที่ธุรการเพื่อลงทะเบียนในเล่มหนังสือ และทำสำเนาเอกสารโดยรวบรวมในระบบและส่งออกภายนอกสำนักงาน แบบใหม่ เจ้าหน้าที่ภายในหน่วยงานจะทำเอกสาร และส่งให้กับแผนกธุรการเพื่อตรวจสอบเอกสาร และเสนอผู้ลงนาม เมื่อผู้ลงนามเสร็จแล้ว ส่งกลับมาที่เจ้าหน้าที่แผนกธุรการเพื่อลงทะเบียนในระบบ Smart Office และสแกนเอกสาร โดยรวบรวมในระบบ และส่งออกนอกภายนอกหน่วยงาน ความแตกต่างของขั้นตอน แบบเดิมการลงทะเบียนในหนังสือส่ง แบบใหม่จะเป็นการลงทะเบียนใน Smart Office เพื่อให้ง่ายและประหยัดเวลาต่อการค้นหาหนังสือที่ส่งออกไปในเรื่องต่างๆ